สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับขุมตาแหล่ Channel เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะคะ มื้อนี้กลับมาแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้เราจะมาในประเด็นใดดีกันค่ะพี่น้อง วันนี้เอาประเด็นนี้ดีกว่าค่ะ วันนี้เรามาในประเด็นที่บอกว่าปลอมเป็น FC เพื่อทำร้ายศิลปินนะคะ อันนี้มันมีอยู่จริงและเกิดขึ้นจริงค่ะพี่น้อง แอดมินบ่ได้เว้าลอยๆนะคะ วันนี้แอดมินจะมาแฉกลยุทธ์ของพวกนี้ค่ะ ยกตัวอย่างกันเลยนะคะ อย่าง FC น้องฮักแพงนะคะ FC จริงๆก็มีค่ะ FC ปลอมๆก็มีนะคะ ปลอมๆแบบใดวะติ ปลอมๆก็คือว่าปลอมเป็น FC น้องฮักแพงนะคะ บอกว่าฮักน้องฮักแพงเป็น FC น้องฮักแพง แล้วก็ไปเข้ากลุ่มบ้านฮักน้องฮักแพงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮ็ดจั่งใดวะติ หลังจากนั้นก็พยายามคอมเมนต์หรือจุดประเด็นอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับดราม่านะคะ คอมเมนต์ประมาณว่าพ่อโจฮักน้องฮักแพงกว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก็คือหาประเด็นดราม่านะคะ พอ FC อุ๋งอิ๋งมาเห็นบัดทีนี้ ก็เกิดการปะทะกัน มีการถล่มกันว่ากัน แล้วมันก็จะทำให้ FC น้องอุ๋งอิ๋งบางคนบางท่านนะคะ ก็จะไปเกลียดชังน้องฮักแพง ทำให้น้องฮักแพงเกิดความเสียหายนะคะ ไม่ใช่แค่ในกลุ่มบ้านฮักเด้อพี่น้อง ใต้คอมเมนต์ของช่อง YouTube ก็มีค่ะ ช่อง YouTube ของแอดมินนี่ก็มีค่ะ มีคอมเมนต์ที่พูดเชิงประมาณว่าเฮ็ดให้ทัวร์ลงน้องฮักแพง เฮ็ดให้ FC ของน้องอุ๋งอิ๋งมาอ่านแล้วเกิดการไม่พอใจ ก็เลยเฮ็ดให้ FC น้องอุ๋งอิ๋งเกลียดชังน้องฮักแพงไปโดยปริยายค่ะพี่น้อง แอดมินเข้าใจนะว่าทุกคนก็รักศิลปินที่ตัวเองเชียร์นะคะ บ่ว่าจะเป็น FC ของน้องอุ๋งอิ๋งและ FC ของน้องฮักแพงนะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่เราเป็น FC เราต้องไม่ทำให้ศิลปินที่เรารักเกิดความเสียหาย หรือว่าเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่ที่ทำให้คนเข้าใจผิดแล้วรู้สึกไม่ดีกับศิลปินที่เรารักนะคะ คอมเมนต์ในช่องของแอดมินก็หลายคือกันค่ะพี่น้อง แอดมินดูก็รู้เลย อ่านก็รู้เลยว่าเป็น FC ปลอมของน้องฮักแพง เพื่อมาจุดประเด็น เพื่อมาสร้างดราม่าให้คนเกลียดชังน้องฮักแพงนะคะ แล้วก็มาสร้างประเด็นให้ศิลปินสองคนนี้เขาผิดใจกันนะคะ แอดมินบอกไว้เลยก่อนว่า ศิลปินสองคนนี้เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เขาก็เฮ็ดงานเฮ็ดหน้าที่ของเขาไป มีแค่ FC มาตีกัน สาเหตุที่ FC มาตีกันเพราะอะไร เพราะเกิดจากการปั่นของ FC ปลอมๆนี่เองค่ะพี่น้อง สาเหตุที่มี FC ปลอมแบบนี้เพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าหนึ่ง มันมีสองข้อนะคะ หนึ่ง เกลียดชังศิลปิน ก็เลยพยายามปลอมเป็น FC ของเขา แล้วมาพูดให้ทัวร์ลงเขา สอง ก็คือหาเรื่องเว้าพี่น้อง หาเรื่องเว้า หาเรื่องดราม่า หากระแส ทำให้ทัวร์มาลงศิลปิน ทำให้คนเกลียดชังศิลปิน เพื่อได้มีเรื่องเว้าต่อ กระแสมันเงียบไง บ่มีแนวเว้าไง ข่าวช่องอื่นก็มีคนนั้นคนนี้เว้าแล้ว หาเรื่องเลยค่ะ หาเรื่องมีแนวเว้า หากลุ่มหาพรรคพวก ใครตามไม่ทันนะคะสำหรับผู้ใดที่เล่นโซเชียลที่มักเสพข่าวหรือเสพข้อมูลต่างๆ จากโซเชียลนะคะ โดยที่คุณไม่ได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของเขา คุณต้องมีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้อง แยกแยะให้มันออกว่า คนไหนคือ FC จริง คนไหนคือ FC ปลอม FC ที่ดีนะคะก็คือ FC ไม่นำศิลปินของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่น้อง การไม่เปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่น มันคือการให้เกียรติกันค่ะไม่ว่าจะว่า ยกย่องศิลปินเราดีกว่าคนนู้นคนนี้เนี่ย เรารักของเราเขาก็บอกว่าของเขาดี แต่ในมุมของเขามุมของ FC ของศิลปินคนอื่นเนี่ย เขาก็มักของเขา เขาก็ฮักของเขา เขาก็ว่าของเขาดีคือกัน มันก็เหมือนลูกเราแหละ เฮาฮักลูกเฮาเฮาก็ประคบประหงม ผู้ใดสิว่าลูกเจ้าของผู้ให้อีหยังก็ตามแต่ลูกของเราก็น่ารักก็น่าเอ็นดูในสายตาของพ่อของแม่คือเก่า แต่อย่าลืมว่าลูกของเราไม่ได้น่ารัก ในสายตาทุกคนนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่เฮาเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ศิลปินคนอื่นเนี่ยมันก็เหมือนเอาศิลปินไปแขวน ทุกคนในโลกนี้ไม่ได้รักและเอ็นดูน้องฮักแพงเบิดโลก และทุกคนในโลกนี้ไม่ได้รักและเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งหมดทั้งโลกเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรารัก เฮาประหงมเขาไว้ในพื้นที่ของเราดีกว่า อย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบคนอื่น อย่าเอาเขาออกไปข้างนอกไปแขวนให้คนอื่นเขามาด่าทอ มันก็คือเฮาเหรอพี่น้อง เรายังไม่ชอบให้คนอื่นมาเปรียบเทียบหรือมา ดูถูกหรือมาด้อยค่าศิลปินของเรา เขาก็เหมือนกันค่ะพี่น้อง เขาก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกหรือด้อยค่าศิลปินของเขาเหมือนกันนะคะ เฮาก็ว่าของเฮาดี เขาก็ว่าของเขาดีค่ะ ต่างคนต่างมีดี ไม่เหมือนกันนะคะ และต่างคนเขาก็ต่างชอบไม่เหมือนกันอีกค่ะพี่น้อง คนเฮามันมีความมักความชอบบ่คือกันค่ะ และเด็กสองคนนี้แอดมินยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะ ว่าเด็กสองคนนี้ น่ารักค่ะพี่น้อง น่ารักทั้งสองคนค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะ และแอดมินขอย้ำอีกทีค่ะว่า เด็กทั้งสองคนเนี้ยไม่ได้มีปัญหาผิดใจกัน และเชื่อฟังคำสั่งของพ่อโจนะคะ เขาเคารพฮักและเชื่อฟังพ่อโจค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ใดสิมาเฮ็ดดราม่าอีหยังเนี่ย หรือบอกว่าวงในแตกแยก หรือว่าคนในวงแตกแยกกันเนี่ย แอดมินยืนยันเลยค่ะว่า ไม่มีค่ะ เพราะส่วนมากคนที่พูดแบบเนี้ยคือเป็น FC ปั่นกันเองค่ะ สร้างความแตกแยกกันเอง สร้างให้ FC แต่ละกลุ่มแต่ละคนเนี่ยมาตีกันเอง พยายามสร้างความแตกแยก แต่ว่าคนในวงเขาบ่ได้แตกแยกกันค่ะ และ ใส่ข้ออ้างหยังติพี่น้อง ใส่ข้ออ้างว่าวงในบอกมา แอดมินยืนยันเลยว่าบ่แม่นค่ะ ถ้าภายในวงมีปัญหาหรือคนในมีปัญหากันหรือว่าแตกแยกกันเนี่ย บอสโจลาวบ่มีเวลาไปเฝ้ากองหนังคายอ้อดอกพี่น้อง ป่านนี้ลาวเฝ้าวง ลาวเอิ้นคนนั้นคนนี้มาเคลียร์กันแล้วค่ะพี่น้อง ลาวบ่ได้มีเวลาไปพู้น ไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นำกองถ่ายดอก เห็นไหม ลาวปล่อยวงเพราะว่าอะไร เพราะว่าวงเขาสงบสุข วงเขามีความสุขดี ส่วนวงสอง ลาวก็บ่ค่อยได้ไป เพราะอะไร ก็เขาเอาอยู่ เขาบ่ได้มีปัญหาอีหยังกัน ส่วนมากคนที่มีปัญหาเนี่ย ก็คือเป็น FC ปั่นกันเองนะคะ ก็คือที่บอกล่ะค่ะ มี FC จริงและ FC ปลอม คนเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งก็เยอะ คนเป็น FC น้องฮักแพงก็หลาย น้องฮักแพงบ่ได้มาสั่งให้ FC คนนั้นไปคอมเมนต์จั่งซั้นเด้อ ต้องคอมเมนต์ว่าหนูเก่งกว่าอุ๋งอิ๋ง ต้องคอมเมนต์ว่าพ่อโจฮักแพงมากกว่าพี่อุ๋งอิ๋ง น้องฮักแพงบ่ได้มาเป็นคนสั่งนะคะ FC เป็นคนพิมพ์ เป็นคนเขียนกันเองนะคะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเจตนาในการพิมพ์ การคอมเมนต์เนี่ย มันเป็นเจตนาของแต่ละคน มันไม่ใช่เจตนาของศิลปินค่ะ คนไหนคอมเมนต์บ่ดีก็ไปด่าคนนั้นค่ะ อย่ามาโทษศิลปิน ศิลปินเขาบ่รู้เรื่องนำ FC ดีๆก็มี FC บ่ดีก็มีคือกันค่ะ มันผสมปนเปกันไปเบิดทุกวงการล่ะค่ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ